สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอายอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณกันก่อนดีกว่าค่ะ รอบแรกให้เด็กๆท่องตามคุณครูป๊อปอายทีละหนึ่งวรรคนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา รอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ยังเรียนรู้กันอยู่ในหน่วย ต้นไม้ที่รักค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของรากค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารากของต้นไม้นั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ หน้าที่ของราก 1. รากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในดินเข้าไปสู่ส่วนต่างๆของพืช 2. รากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ติดอยู่กับพื้นดิน 3. รากเป็นแหล่งสร้างฮอร์โมน รากเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตฮอร์โมนพืชหลายๆชนิด ซึ่งจะถูกลำเลียงไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตของลำต้น ส่วนยอด และส่วนอื่นๆของพืชนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหน้าที่ของรากนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่ารากเขาดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้อย่างไร เด็กๆบางคนก็คงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะคุณครูป๊อปอายก็เลยเตรียมการทดลองการดูดน้ำของรากนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูป๊อปอายจะมาทำการทดลองไปพร้อมๆกับเด็กๆค่ะ เด็กๆอยากดูกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากดูแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
การทดลองการดูดน้ำของราก อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษกรองกาแฟ เทปใส กรรไกร จาน และน้ำที่ผสมกับสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้เองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลอง เรามาสร้างต้นไม้จำลองของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำกระดาษกรองกาแฟมาตัดบริเวณขอบๆออกค่ะ ในลักษณะนี้นะคะเด็กๆ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการคลี่กระดาษออก แล้วม้วนเป็นทรงกรวยแบบนี้ แล้วใช้เทปใสติดลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนใบกันนะคะเด็กๆ โดยเราจะตัดกระดาษกรองกาแฟเป็นรูปคล้ายๆก้อนเมฆแบบนี้เลยค่ะ และส่วนที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือรากค่ะเด็กๆ โดยเราจะตัดไปบริเวณปลายกระดาษที่เราทำเป็นกรวยไว้แล้ว เพื่อทำเป็นรากของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เมื่อเราตัดบริเวณปลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราพับขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราวางลงบนจาน ต้นไม้ของเราจะได้ตั้งขึ้นได้ค่ะ จากนั้นเราจะนำส่วนของใบที่เราตัดไว้แล้ว มาประกอบกันให้ได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ ต้นไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำต้นไม้ของเราไปวางลงบนจานที่เราเตรียมไว้ ติดเทปใสที่รากเล็กน้อย เพื่อให้ต้นไม้ของเราไม่โคลงเคงค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือต้นไม้ที่ใช้ในการทดลองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากการเทน้ำที่ผสมสีผสมอาหารลงไป จากนั้นเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จากการทดลองการดูดน้ำของราก เด็กๆสังเกตเห็นอะไรกันบ้างคะ ค่ะ จากการทดลองนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเมื่อเราเทน้ำลงไป ต้นไม้ของเราก็จะค่อยๆดูดน้ำขึ้นไปค่ะ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ก็เหมือนกับการทำงานของรากของต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ที่เขาจะดูดน้ำเข้าไป แล้วส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายก็มีงานมามอบหมายให้กับเด็กๆด้วย นั่นก็คือให้เด็กๆวาดต่อเติมภาพจากใบไม้ตามจินตนาการค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆที่ไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูป๊อปอายแล้ว คุณครูป๊อปอายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ